มันได้เวลาที่เราจะ battle กันแล้วมาพร้อมสู้กัน ถึงเวลาแล้วนายต้องแพ้ฉันน็อต นายพร้อมหรือยังน็อต ฉันพร้อมอยู่แล้วมาเริ่มกันเลย เริ่มได้ ไงน็อตนายเพิ่งไปต่อสู้มาเหรอ นายใช้แค่ดาบไม้นั่นน่ะจะไปชนะดาบ diamond ได้ยังไงล่ะนายต้องทำให้ดาบนายแข็งแกร่งขึ้นเพื่อใช้ในการต่อสู้นายเข้าใจไหมน็อต เข้าใจไหมน็อตนี่คือไอเดียที่บรรเจิดที่สุดนายต้องฟังฉันแล้วขอบคุณมากเจฟจะเป็นไอเดียที่เจ๋งที่สุดเลย ต้องขอบคุณไอเดียของฉันเป็นไงล่ะ ดาบไม้สู้กับดาบ diamond มันสู้กันไม่ได้หรอกนะนี่การอัปเดตที่ดีสุดของเกม Minecraft เลยก็ว่าได้นั่นก็คือ ใช่ ต้องอย่างที่ฉันคิด ทุกคนมีเพียงหนึ่งหัวใจนี่การอัปเดตที่ยอดที่สุด ไงล่ะ เห็นไหมเขาจะต้องแพ้ฉันแน่ตายในที่สุดโอ้น็อต นายคิดผิด ไม่ควรเพิ่มมันมาเลยสักนิดเดียว นายเป็นคนออกความคิดนะเจฟ มันถึงเวลาที่นายจะต้องแพ้ฉัน มันถึงเวลาแล้วที่นายต้องตาย โอ้อีกแล้วเหรอ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไมค์คราฟมีเพียงหัวใจเดียว พวกนายเตรียมกายเตรียมใจพร้อมที่จะแข่งกันแล้วใช่ไหม พวกนายชอบมันใช่ไหม ผมไม่ใช่ครับใช่ใช่มันโกหก ไม่ได้ เมื่อกี้มันภาพไว้นะ โอ้แคคตัสนายสามารถทำให้ฉันตายได้ฉันมีหนึ่งหัวใจนายสามารถทำได้ได้ครึ่งเดียวฮ่าแต่ไม่สามารถทำให้ฉันตายได้หรอกแคคตัส แต่เป็นของที่โง่มากๆไม่มีวันด้วย ฉันเจอแคคตัสอีกแล้วเหรอฉันเกลียดแคคตัสนายไม่สามารถทำให้ฉันตายได้นายอย่ามาเจอหน้าฉันเลยนะแคคตัส เอ้ยแคคตัสนี่มันโง่จริงๆแคคตัสเอ้ย โอ้ที่เหมือนว่างโล่งโจ้งมากไม่มีอะไรเลยนั่นมันแคคตัสนี่นะฉันเจอนายอีกแล้วแคคตัสฉันบอกแล้วนายนะไม่ฉันตายไม่ได้โอ้ เห็นไหมนายฆ่าฉันตายไม่ได้ เฮ้ยแคคตัสโง่จริงๆเลย อืม อืม ฉันไปดีกว่าเจ้าแคคตัสโง่ฮ่าฮ่าหัวใจฉันยังเหลือฮ่าฮ่า นายไม่สามารถทำให้ฉันตายได้หรอกแคคตัสงั้นฉันไปละหน้าแคคตัสโง่ <laughs> ขอบคุณมากเพื่อน ฉันรักการอัปเดตนี้ที่สุด ไม่มีผู้ชายที่ไหนมาที่นี่ได้เลยฮ่าพวกเขาต้องตายกันหมด นี่คือการพัฒนาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกฮ่าฉันขอบคุณมาก หืม ฮ่า นายไม่สามารถสู้ฉันหรอกผู้ชายโง่ฮ่าฮ่าไม่มีวัน นั่นมันอะไรกันน่ะ ฉันเป็น creative mode ไอ้โง่เอ้ย พวกเราต้องคอยดูว่าไม่มีอะไรทำให้พวกเราตายได้ อืมโหเรามีเพียงหัวใจเดียวเราต้องมันดู มันไม่มีหน้าฉันเห็นหมดมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเราที่นี่ไม่มีอะไรเลยนายอย่าทำตัวเป็นเด็กสิเดี๋ยวฉันตรวจเพื่อความแน่ใจอันนะ โอ้ no นายเป็นอะไรเหรอ ที เอ็น ที โอ้ไม่อาหารฉันหมดไม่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 อาหารฉันหมดแล้วนายรีบหาอาหาร ได้ในอาหารหมดแล้วฉันมีพิซซ่า เอาไป นี่ นั่นนั่นนั่นเออ โอ้เขาตายแล้วเขาตายแล้วมันสุดยอดเย้ เขาตายแล้วนี่การอัปเดตฉันรักการอัปเดต ว้าวมันง่ายมากเลย เย่เย่ที่ฉันรักการอัปเดต ซอมบี้ฆ่าผู้ชายคนนั้นและฉันก็มาฆ่าเขาฉันรักการอัปเดต และชิปเปอร์เป็นคนทำ